สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบองบายทุกผู้ทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวไซสิพาไป ไอ้แคมป์เนาะพี่น้องเนาะไปเฮ็ดงานเนาะพี่น้องไปสูบรถแล้วก็สิพาชมแล้วก็ไปเบิ่งต้นมะขามพี่น้อง ที่บ่าวไซไอ้ขึ้นไปกินตอนนั้นแหละพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวไซพาไปเลยเนาะพี่น้องไปกันเลยพี่น้องไป โอ้ยเขาเขียวงามพี่น้องเลย เป็นไหนาเนาะไหนาใหญ่แบบติดถนนใหญ่นะพี่น้องนี่ ตามข้างหน้าก็จะเป็นต้นมะพร้าวเพิ่นปลูกพี่น้อง ยาวไปพุ่นเลยแหละ เขางามแห้งพี่น้องโอ้ยมีใบใหญ่ๆ อ่ะไปกันต่อพี่น้อง แป๊บ แปลงสายไฟอ๋อ ต้นมะขามพี่น้องนะ ต้นขามกับต้นในซ้ำซาไหมต้นแบบนี้ไหม ที่บ่าวไส้ไอ มาเอาของพี่น้องต้นมะขามต้นนี้พี่น้อง มันล่มไหมพี่น้อง มันล่มแล้วเพิ่นตัดแล้วพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้กินจ่อย ไปพี่น้อง เอาพี่น้องมันตัดแล้วนะต้นมะขามไป ตัดแล้วตัดแล้ว บ่ได้กินจ้อย ไอ้ไห้นี่เพิ่นกำลังไถใหม่พี่น้องไห้นาไห้นี่ เพิ่นไถแล้วเพิ่นกำลังสิหว่านข้าวเนาะ อุ้ยงามเลยวิวงามพี่น้องเลยว่ะ เมฆหมอก วิวงามงามพี่น้องเอ้ย วิวเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะเสียงรถก็สิดังแหน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นไหนาเด้อพี่น้องเด้อ ไอ้เพิ่นบ่ทันหวานเนาะเนี่ย ไปไปกันต่อพี่น้องหมดละเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไห้ทางหน้าหมดแล้วนาสีเขียวๆนาสีเป็นหวานเข้าแล้วล่ะฟ้าก็งามๆพี่น้อง ก้อนเมฆก้อนเมฆ สวยงามสวยงาม มื้อนี้พามาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ ส้มตรงไห้ตรงหน้าแล้วก็เบิ่งถนนหนทางไปนำเนาะพี่น้องเนาะ น่ะ โอ้งามงามตัวนี้พี่น้อง กำลังถอก ฮวงพี่น้องนะ นี่ อันนี้กำลังถอกฮวงพี่น้องเขา กำลังตั้งท้องนะ งามงามพี่น้อง กำลังออกฮวงกำลังตั้งท้อง เขียวงาม อ่ะเดี๋ยวบ่าวไซสิไป สูบรถเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในแคมป์หมดละ เดี๋ยวบ่าวไซเลยมาขี่พารถผ่านก็เลยถ่ายให้เบิ่ง สวยงามพี่น้องสวยงาม อ่ะเดี๋ยวบ่าวไซไปสูบรถเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แคมป์บอนเก่าบอนเดิมไปแล้วพี่น้องอืม โอ้มาคนนี้ก็น้ำท่วมคือเก่าพี่น้องเลย มาบ่อนนี้ น้ำมันยังขังอยู่เนาะพี่น้องเพราะว่าฝนมันตกซุมื้อซุมื้อยามแลงพี่น้องเลย ก็สีโกนตินนี่ไหม นี่แหละพี่น้องฮอดแล้วแคมป์เขา มาฮอดแล้วพี่น้องเลย สามคันยังอยู่บนเก่าอยู่พี่น้อง นี่แหละบ่าวไซสิมาสูบรถคันนี่แหละ อุปกรณ์บ่าวไซกับอันเก่าแล้วพี่น้องนะ สูบรถก็ได้ พ่วงรถก็ได้นะพี่น้องเนาะพ่วงแบนรถก็ได้ นี่พี่น้องยางแบน มีจักล้อวะ มีอะไรบ่าวไซมาสูบมานั่นบ่ได้นะ มีบ่แบนนะ ทางนี้แบนบ่วะ ทางนี้ก็บ่แบนเนาะพี่น้อง แบนอยู่ล้อเดียว อ่ะเดี๋ยวบ่าวไซไปสูบรถกันพี่น้อง สูบบ่ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ย สูบปุ๊บแบตเบิดเลยอ่ะ มันบ่ขึ้น สูบบ่ได้คือเก่าแล้วพี่น้อง เสียบไปปุ๊บแบตเบิดเลยเนาะพี่น้องอ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดีสวัสดีครับ